อันนี้มันคือส่วนอะไรอะครับ
สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังกระทรวงมหาดไทย ซอยข้างหน้าคือซอยสุขา2หรือที่รู้จักกันในนามตลาดตรอกหม้อ ส่วนร้านที่จะพามารีวิววันนี้คือร้านข้างหน้านี้เลย ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น ข้างบนตึกเขียนว่าเซ็นไท แต่ร้านเซ็นไทจริงๆเลิกขายไปแล้วครับ ร้านนี้เขามาเช่าขายต่อ ร้านนี้ผมเล็งไว้หลายรอบแล้ว แต่มาแล้วไม่เคยได้กินสักที เจอแต่ร้านปิด วันนี้ได้ลองแล้ว ร้านมีก๋วยเตี๋ยว2แบบ คือก๋วยเตี๋ยวหมูกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เอาเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามหนึ่งครับ กินนี่ใส่ทุกอย่างเลยครับ
หมูเขาจะใช้ส่วนคั่วตับ ส่วนเนื้อเขาจะใช้ส่วน3ชั้นและเอ็น แล้วก็ลูกชิ้นอย่างดี แป้งน้อยๆ เนื้อเน้นๆ เด้งๆ กลิ่นชัดๆ พร้อมกับเนื้อสดชิ้นหนาๆ ใหญ่ๆ ร้านนี้มือเติบมากให้เยอะทุกอย่าง ทั้งเส้นทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้น ชามเดียวธรรมดาอิ่มได้เลย ราคาพาอึ้งเข้าไปอีก คือชามธรรมดา 50 บาท
ทานเนี่ยแหละครับ
นี่คือส่วน3ชั้นเนื้อในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อันนี้มันคือส่วนอะไรอะครับ สามชั้น
จะมีทั้ง3ชั้นแล้วก็เอ็นแล้วก็มันนิ่มๆ รสชาติเข้มข้นเข้มข้น
พวกอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าครับสามชั้นเหมือนกัน
หมูค่ะ
อันนี้คือหมู อันนี้ก็หมู อันนี้คือเนื้อ อ๋อมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ส่วนหมูนั่นคือคั่วตับครับ ตุ๋นมาดีนุ่มอร่อยไม่มีกลิ่นสาบเหมือนกัน
ตรงนี้
ได้มาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ซุปรสชาติเข้มข้นน่าจะมาจากการตุ๋นเนื้อปริมาณมากๆ แล้วก็การปรุงรสทำให้ซุปอร่อยลงตัว กลิ่นหอมอีกต่างหาก
เนื้อชิ้นเบ้อเริ่มเลย
เนื้อสดมาแบบชิ้นหนาๆใหญ่ๆกันเลย ให้อย่างนี้มาหลายชิ้น
คือสามชั้น
ส่วนสามชั้นเนื้อนุ่มๆดึงๆ ชิ้นพอดีคำ ลูกชิ้นเกรดดี เนื้อเน้นๆ ไปครับไปลุยกัน เริ่มจากลูกชิ้นก่อน อย่างที่ผมบอกลูกชิ้นเขาใช้เกรดดี เด้งเด้งดึงดึงสู้ฟัน เคี้ยวมันหอมหอม ความแป้งน้อยๆ เส้นนี่ให้อย่างเยอะ ผมสวบแล้วสวบอีกกว่าจะหมด สะใจมาก นานๆจะเจอร้านอย่างนี้สักที มาที่ไฮไลท์3ชั้นเนื้อ ติดมัน รสชาติเจ้มจ้นสุดๆ กด love ให้รัวๆ กินร้านนี้แล้วนึกว่าวิญญาณไก่เข้าสิง ผงกหัวกุ๊กกุ๊กตลอดเลย ไอ้ส่วนนี้ผมไม่รู้คืออะไร เป็นเหมือนมันนิ่มๆเหลวๆ อร่อย เนื้อสดชิ้นใหญ่ๆหนาๆเบ้งๆ ลวกมาดีไม่เหนียว love และไม่ลืมที่จะหิ้วกลับบ้านอีกหลายๆถุง เด็ดดวงจริงๆ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
จริงๆแล้วเจ้าของเก่าเขาเพิ่งเลิกขายไปค่ะอันนี้ก็ขายใหม่ได้ประมาณปีกว่าๆใช่
อ๋อ มาขายใหม่ปีกว่า
เจ้าของเก่าเขาเป็นเซนไท
ๆอ๋อ
ร้านนั้นน่ะเปิดมา80 ปีแต่ทีนี้เขาเลิกขายก็เลยมาขาย
แล้วสูตรอ่ะสูตรเราเอาจากเขา
สูตรเป็นของเรา
อ๋อสูตรเป็นของเราเอง
ของเขาจะเป็นน้ำใสของหนูน้ำข้น
อ๋อแล้วเราจะใช้ชื่อเซนไทต่อไปใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ
เราจะใช้ชื่อเซนไทต่อไปหรือจะใช้ชื่อใหม่อ่ะ
จะเปลี่ยนค่ะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเพิ่งขายมาได้ปีกว่าใช่
ยังจะเปลี่ยนใช่ไหม ปีกว่าใช่ไหม แนะนำผมหน่อยสิครับไอเนี่ยคือ เนื้อส่วนไหน
เป็นสามชั้นค่ะ
สามชั้นเนื้อและอันเนี้ยนะครับ
เป็นข้อตับค่ะ
คั่วตับ อ๋อใช้คั่วตับกับสามชั้นเนื้อร้านไม่ได้มีเครื่องในใช่ไหมครับ
ไม่มี
แล้วสูตรนี่คือเราคิดเองใช่ไหม หรือว่า
แม่ค่ะแม่คิด
อ๋อเป็นสูตรของแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ เปิดตี 5:30ปิดบ่าย 3หยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์
เป็นสามชั้น
สามชั้น
อันนี้จะเป็นเอ็น
อืม
แนะนำเลยครับ ควรมาลองนะครับ ร้านนี้อร่อยมาก ราคาก็ถูก ให้ก็เยอะ 10 เต็ม 10 ไม่หัก หิ้วกลับบ้านพะรุงพะรัง นี่คือราคา ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์ ตี 5:30 ปิดบ่าย 3 แผนที่จะใส่ไว้ที่คำอธิบาย กด 3 จุดเพิ่มเติมดูได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้คนได้เห็นร้านดีๆ อย่างนี้เยอะๆ ร้านจะได้อยู่กับเราไปนานๆ ส่วนวันนี้เพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนครับ ขอบคุณที่รับชม